สวัสดีค่ะ ให้แม่เดือนละ สี่หมื่น แต่พอตายบัญชีไม่มีเงิน รู้ชื่อผู้รับผลประโยชน์ ลูกปวดใจแทบทรุด ลูกชายโอนเงินให้แม่เดือนละ สี่หมื่น ทุกเดือน แต่พอตายบัญชีไม่มีเงิน ตรวจเจอชื่อผู้รับผลประโยชน์เสียใจแทบทรุด เรื่องราวของนายเหลา ชายจีนอายุ สี่สิบแปด ปี ได้รับการแชร์อย่างกว้างขวางในชุมชนออนไลน์บนแพลตฟอร์ม เมื่อเขาโอนเงินให้ผู้เป็นแม่ใช้จำนวนไม่น้อยในแต่ละเดือนอย่างไรก็ดีหลังจากผู้เป็นแม่เสียชีวิตแล้ว เขากลับว่ากลับพบว่าในบัญชีธนาคารไม่มีเงินอยู่เลย เนื่องจากถูกโอนไปให้ผู้รับผลประโยชน์ ซึ่งไม่ใช่ลูกชายแท้ๆ ยิ่งเมื่อรู้เบื้องหลังสถานการณ์ของแม่เฒ่า ก็ทำชาวเน็ตให้ทุกคนเสียใจและอกหัก นายเหลาเล่าว่าเขาเป็นลูกชายคนเดียวในครอบครัวชาวนา อาศัยอยู่ในกวางสีประเทศจีน ชีวิตแค่พอมีพอใช้ เมื่ออายุได้สิบขวบพ่อของเขาเสียชีวิตด้วยอาการป่วยหนัก จากนั้นแม่และลูกต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน ผู้เป็นแม่สัญญากับตัวเองว่าจะทำงานอย่างหนัก เพื่อให้มีเงินมาส่งเสียเลี้ยงดูและมอบการศึกษาให้ลูกชาย เพื่อเติบโตกลายเป็นคนที่มีประโยชน์ต่อสังคม ลูกชายเองก็ไม่ทรยศต่อการเลี้ยงดูของแม่เมื่ออายุ สิบแปด เขาประสบความสำเร็จในการเข้าเรียนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงในมณฑลกวางตุ้ง ต่อมาได้ก่อตั้งบริษัทของตัวเอง ทำหน้าที่การงานก็ยังคงราบรื่นและเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเรื่อยๆ เขาไม่เพียงแต่ซื้อบ้านและรถยนต์ให้ตัวเองเท่านั้น แต่ยังช่วยเหลือครอบครัวและญาติที่อยู่รอบๆตัวด้วย แน่นอนว่าเขาไม่ลืมที่จะตอบแทนคุณแม่ โดยการช่วยสร้างบ้านขนาดกว้างขวางในชนบทและสร้างร้านขายของชำเล็กๆ เพื่อให้แม่ไม่ต้องมาทำงานหนัก และเพื่อบรรเทาความเหงาไม่เพียงเท่านั้นทุกเดือนเขาจะให้เงินแม่ใช้เดือนละประมาณ แปดพันหกร้อย หยวน ประมาณ สี่หมื่นสามพัน บาท ความสำเร็จของลูกชายของเธอเป็นแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของคนเป็นแม่ แต่ในขณะเดียวกันก็มาพร้อมกับระยะห่างระหว่างแม่ลูกชายที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาลูกชายมีงานยุ่งจึงไม่ค่อยได้กลับบ้านเยี่ยมแม่ เฉพาะช่วงตรุษจีนเท่านั้นที่เขาจะสามารถกลับไปบ้านเกิดได้ไม่กี่วัน หลายครั้งที่แม่โทรถามสารทุกข์สุขดิบกับลูก ไม่กี่คำก็ต้องรีบวางสายไป เมื่อรู้ว่าลูกชายของเธอมีงานยุ่ง แม่ก็ไม่มีใจที่จะรบกวน ในชนบทนอกจากการดูแลร้านขายของชำ การทำอาหารทานเองสามมื้อต่อวันแล้ว นางเหลาก็ทำเพียงแค่เดินเล่นรอบๆบ้านเท่านั้นเอง เนื่องจาก เนื่องจากเจ็บขาจึงไม่ค่อยได้ไปเยี่ยมญาติญาติที่อาศัยอยู่ห่างออกไปประมาณ สิบ กิโลเมตร ดังนั้น เมื่อเธอรู้สึกเบื่อหรือเหงา จึงเลือกที่จะไปเยี่ยมบ้านของนางหวังนามสมมุติ ซึ่งอยู่ห่างออกไปประมาณสิบหลัง เนื่องจากสถานการณ์ของนางหวังคล้ายคลึงกับตนเองในอดีต หลังจากสามีของเธอเสียชีวิต เธอเลี้ยงลูกชายวัยหกขวบเพียงลำพัง มีสถานการณ์ที่ยากลำบาก ต้องทำงานตั้งแต่เช้าจรดค่ำ ไม่มีเวลาดูแลลูกมากนัก ดังนั้น เพื่อรู้สึกปลอดภัยหลังจากลูกชายเลิกเรียนในทุกวัน จึงมักจะมาส่งที่บ้านของนางเหลา เพื่อให้นางเหลาช่วยดูแล วันหนึ่ง เพื่อนบ้านพบนางเหลานอนหมดสติอยู่กลางสนามหญ้า จึงพานางส่งโรงพยาบาลทันที แพทย์บอกว่าเนื่องจากอายุที่มากขึ้นสุขภาพก็ถดถอยลงทุกวัน เป็นเรื่องยากสำหรับเธอที่จะมีชีวิตอยู่ และเพียงหนึ่งเดือนต่อมาเธอได้เสียชีวิตลง การจากไปทำให้ลูกชายเสียใจอย่างยิ่ง หลังจากงานศพขณะจัดข้าวของของแม่ นายเหลาพบว่าไม่มีเงินเหลืออยู่ในบัญชีธนาคารของแม่เลยแม้แต่หยวนเดียว เมื่อไปดูธนาคารเพื่อตรวจสอบจึงพบว่าแม่ได้ทำเรื่องเพื่อโอนเงินที่เหลือในบัญชีเข้าไปสมุดออมทรัพย์ในนามของคนแปลกหน้าที่เขาไม่รู้จักชื่อมาก่อน เมื่อสอบถามต่อจึงพบว่าเป็นบุตรชายวัยหกขวบของนางหวัง ต่อมาหลังจากทราบสถานการณ์ที่ยากลำบากในครอบครัวของนางหวังและความสัมพันธ์ใกล้ชิดระหว่างแม่กับลูกชายตระกูลหวังแล้ว นายเหลาก็ค่อยๆเข้าใจความรู้สึกของแม่ตนเองที่ล่วงลับไป เขาโทษตัวเองที่ไม่ได้ใช้เวลากับแม่มากนัก รู้สึกเสียใจที่ทิ้งเธอไว้ตามลำพัง โดยไม่มีใครดูแลเธอเมื่อยามแก่เฒ่าลง ขอบคุณสนุกค่ะ